ผมมีปัญหาที่ว่าลู่วิ่งเนี่ยมันสะดุดนะครับเวลามีคนมาเล่นเนี่ยค้าก็แจ้งว่าเครื่องมันสะดุดบ่อย ผมให้ช่างไฟข้างนอกมาต่อตรงไว้ให้แต่ทีมช่างก็บอกผมว่าต้องต่อคืนมาเป็นแบบปกตินะครับ
เขาแก้ไขปัญหาไม่ถูกวิธี แต่มันมีผลเสียครับผมในเรื่องของความปลอดภัยด้วย เกิดอุบัติเหตุแล้วก็บาดเจ็บได้ สวัสดีครับ ช่างจีวรครับ วันนี้นะครับผมมีลูกค้าเจ้าหนึ่งเป็นคอนโดนะฮะต้องบอกว่าเป็นคอนโดของน้ำเพชรที่อยู่มหาชัยนะครับผมครับลูกค้าเจ้านี้แจ้งซ่อมเกี่ยวกับลู่วิ่งไฟฟ้าที่มีปัญหา แล้วก็ทีมผมเข้ามาดูแลนะครับฝากไว้นิดนึงครับผมสำหรับท่านที่มีเครื่องออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งไฟฟ้าจักรยาน elliptical อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเครื่องออกกำลังกายทุกประเภทนะครับทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นอยู่ใช้ตามบ้านหรือคอนโดในอพาร์ตเมนต์หรือฟิตเนสได้หมดเลยนะฮะจีวรเป็นหนึ่งในทีมช่างที่อยู่ในกลุ่มบ้านช่างของประเทศไทยนะครับผมครับที่มีผลงานมากมายให้ลูกค้าสามารถติดตามทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Instagram หรือ TikTok นะครับเข้าไปดูเราได้นะครับผลงานสำหรับวันนี้นะฮะผมจะพามาดูทีมช่างเขาว่าการทำงานของเราเป็นยังไงบ้างสำหรับเคสนี้มีอะไรบ้างที่เสียหายแล้วติดปัญหาอะไรไหมแก้ไขได้ไหมแล้วใช้งานได้จริงหรือเปล่าตามไปดูกันเลยครับไป อ่ะมาครับผมจะพามาสอบถามหัวหน้าช่างนะผมต้องแนะนำก่อนครับนี่คือช่างดิดของเราเนาะ
ครับสวัสดีครับผมผมช่างดิดครับผมนะครับช่างใหญ่ที่ร้านคุณจีวรนะครับ
อ่า ช่างใหญ่เลยเหรอครับ
ใช่ช่างใหญ่
อ่าถอดแมสหน่อยครับถอดแมสหน่อย
นะ อ่ะถอดไหม
อ่าถอดแมสได้ไหมเราตรวจแล้วไม่มีไม่มีใครเป็นโควิดใช่ไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีใช่ครับใช่ครับโอเค
โอเคอ่าผมจะถามว่า
ครับ
เคสเนี้ย อ่าของลูกค้าที่เป็นของคุณโอ๊คคอนโดน้ำเพชรเนี่ยครับ
ครับผม
สปิริต ซี ที แปดร้อยเนี่ย
ครับ
วันนี้เรามาทำอะไรบ้างครับช่าง
วันนี้เรามาสายพาน belt นะครับสายพานตัวนี้นะครับคือสายพาน belt สายพานเดินนะครับมันมีปัญหานะมันขาดชำรุดนะครับ
ครับผม
ถ้า
เสื่อมสภาพเนาะ
ครับเสื่อมสภาพนะครับ
ครับผม
ก็ทางคุณโอ๊คได้ เชิญทีมงานคุณจีวรนะครับ
เชิญเลยเหรอครับ
ครับเชิญนะครับ
โอ้โหดูดูดูยิ่งใหญ่นะเชิญมาเลย
นะ ครับ เชิญเชิญทีมงานคุณจีวรมาดูแล
นะครับ
maintenance นะครับเครื่องนะครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับ
เรา ครับผมแล้วก็ได้เปลี่ยนสายพานเป็นสายพานใหม่แล้วก็ maintenance เครื่องนะครับ
maintenance เครื่องที่ทำอะไรบ้างครับผมในการ
ครับ
maintenance เครื่อง
เป่าฝุ่นดูดฝุ่นดูสายพานเช็คระบบนะครับตัวนี้ว่า
เช็คระบบ ทำความสะอาดห้องเครื่องให้
ห้องใช่
เดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูครับว่าก่อนหน้านี้ที่เข้ามาเนี่ยห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับแล้วก็หลังจากที่เรา maintenance เสร็จแล้วเนี่ยห้องเครื่องสะอาดสะอาดดีไหม นะฮะ ก็ อันนี้เป็นขั้นตอนในส่วนของการ ทำอยู่นะฮะก็คือเป็นการเปลี่ยนสายพานแล้วก็กำลังติดตั้งให้อยู่
ใช่ นะครับ
นะครับมีอะไรอีกไหมครับช่างดิดที่มีปัญหา
อ่ะ ตัวนี้ก็เหลือแต่ calibrate เครื่องให้ให้ลูกค้านะครับตอนนี้เรากำลังติดตั้งอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกว่า
นะครับ
หลังจากติดตั้งแล้วทางทีมช่างเราและทางเถ้าแก่จีวรนะครับ นะเราจะมาดูกันว่ามันเครื่องมันทำงานปกติไหม
อ่าติดปัญหาอะไรหรือเปล่า
ติดขัดติดขัดติดปัญหาอะไรไหมนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
อ่าครับ อ่าครับผม เอ่อ มีอุปสรรคไหมครับสำหรับงานเคสนี้
เคสนี้ไม่มีอุปสรรคอะไรครับราบรื่นไปด้วยดีนะครับผมนะ
ยังยังไม่เรียบร้อยเลยนะงานนี้ยังไม่เรียบร้อยเลยนะครับ
ยังยังครับยังไม่เรียบร้อยเราขั้นตอนการประกอบอยู่ครับตอนนี้นะ
อ่าแต่ไม่ได้มีปัญหาหรือไม่มีอุปสรรคอะไรใช่ไหมครับผม
ไม่มีครับผม
เพราะอะไรครับถึงไม่คิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
ครับ อ่าคือพ่อเราเป็นมืออาชีพยังไงครับ
โอ้โหตบมือครับตบมือครับขอบคุณทีมช่างทุกคนนะฮะ
เป็นมืออาชีพ
อ่า
นะ
<laughs> ดูเล่นใหญ่นะยิ่งใหญ่นะ <laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าที่ช่างดิดบอกว่าด้วยความเป็นมืออาชีพของช่างดิดเนี่ย มันจะทำให้เครื่องกลับมาใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับผมครับ ผมโฟกัสที่ลูกค้าก่อน ต้องถามพึงความพึงพอใจของลูกค้าก่อนนะครับว่าไอ้ที่เราทำงานให้ตรงนี้นะครับ ลูกค้าพึงพอใจหรือเปล่านะครับสำหรับ เครื่องที่เราซ่อมทุกๆเคสนะครับ จริงๆต้องขออนุญาตสอบถามทางลูกค้าด้วย ถ้าลูกค้าท่านใดที่พอจะมีเวลาให้ความร่วมมือช่วยเราถ่ายคลิปก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ข้อมูลกับทางร้านเรานะฮะสำหรับท่านที่ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรครับผมครับ ก็ผมสัญญาว่าทีมผมจะทำงานให้ดีที่สุดนะครับทำให้เต็มความสามารถแล้วก็ ถ้ามีผิดพลาดประการใด ลูกค้าสามารถท้วงติงแล้วก็ติได้นะครับผมครับ ติได้เพื่อเราจะได้ทำการพัฒนาในส่วนของข้อผิดพลาดนะครับผม ส่วนสำหรับลูกค้าท่านใดที่เคยใช้บริการจากทางร้านผมแล้วนะครับผมก็ ท่านใดที่ถูกอกถูกใจบริการจากทางร้านทีมช่างจีวรเนี่ยก็ต้องขอความกรุณา กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจให้ทีมงานเราได้มีโอกาสได้ทำงานและก็ดูแลลูกค้าต่อๆไปนะครับผมครับ เราหวังว่าเราจะทำงาน
อย่างอย่างครับ
ของเราหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วก็ให้พึงพอใจลูกค้ามากที่สุดให้สมกับที่ลูกค้าเลือก ทีมเราแล้วก็ไว้วางใจทีมเราเป็นอย่างแท้ดีแท้แน่นอนนะครับผมครับผมขอสัญญาครับผมครับขอบคุณครับ อ่าโอเค ทีนี้ถ้าได้มันจะขึ้นคำว่า factory setting please enter นะฮะ มันจะขึ้นคำว่า factory testing please enter นะครับผมแล้วก็กด enter ครับผม enter หนึ่งครั้ง มันเป็นการเข้าไปในส่วนของ service menu นะครับ service menu เนี่ยเราจะสามารถตั้งค่าตั้งระบบทุกอย่างได้หมดเลยในตัวของเครื่องนี้ อันนี้เป็นในส่วนของ unit unit ก็คือเป็นหน่วยของ metric ที่เป็นกิโล แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนเป็น เป็นแบบเป็นแบบไมล์ก็ได้ เป็นเป็น ยู เอส นะครับอ่าแต่แล้วก็กด enter ไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็น adjust well สามารถอ่า ไม่เป็นไรกด enter ไป อันนี้เป็นการ set speed ของมันคือเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ แต่ประเด็นของเราเนี่ยคือเราไม่ได้ไม่ได้มาเซต ค่าเพราะมันค่ามันตั้งไว้อยู่แล้วนะอันนี้คือเป็น max speed ของมันก็คือ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กด enter ไปอีกครับ adjust max อ่า elevation สิบห้า enter ไป แล้วก็กด to start calibrate ก็คือพอถึงขั้นตอนตรงนี้ให้กดปุ่ม start ระวังขามันมอด อ่ากด start เครื่องมันจะ calibration ของมันเองนะครับ เครื่องมันจะ calibration ของมันเอง เนี่ยสังเกตว่าสายพานจะเริ่มหมุนครับ คือขั้นตอนตรงนี้นะฮะสายพานมันจะเริ่มหมุนตั้งแต่ช้าๆ speed เริ่มต้นนะครับ จนไปถึงความเร็วสูงสุดของมันคือ ขั้นตอนตรงนี้นะครับ ปล่อยให้เครื่องมันทำงานของมันเอง ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลย ไม่ต้องไปยุ่งกับเครื่องนะฮะคือพอถึงขั้นตอน calibration ตรงนี้ปล่อยให้เครื่องมัน run เอง นะครับแล้วในขณะที่เครื่องมันกำลังตรวจจับแล้วก็กำลังตรวจเช็คระบบ system ของมันอยู่เนี่ยครับผม เราเพียงแค่รอเวลานะครับรอเวลาให้เครื่องมัน calibrate ถ้าเครื่องมันมีปัญหามันจะฟ้อง Error Log ทันทีนะครับถ้า calibrate ไม่ได้มันจะฟ้อง Error Log ทันทีที่หน้าจอนะครับ อ่ามันจะใช้เวลา calibrate เนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ หนึ่งถึงสอง นาทีสังเกตไหมครับว่าผมไม่ได้ทำอะไรมันเลย เครื่องมันจะจับความเร็วรอบของมันตั้งแต่ speed ศูนย์จุดแปด ไปถึง ยี่สิบ speed ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้ลู่วิ่งรุ่นนี้อยู่นะครับแล้วเครื่องมันมีปัญหาอยู่เบื้องต้นให้ใช้วิธีการ calibrate calibration แบบที่ผมแนะนำนะครับปุ่มสตาร์ทกับปุ่ม speed บวกค้างไว้แล้ววาง safety key ลงไป หน้าจอมันจะขึ้นคำว่า Factory Mode Setting นะครับอ่า นี่ความเร็วเริ่มลดลงนั่นแสดงว่า หน่วยประมวลผลของมันเนี่ยทำงานแล้วถ้ามันติด Error Log เนี่ยครับผมครับมันจะมีปัญหาทันทีมันจะฟ้องทันทีว่าติดปัญหาในส่วนของอะไรแต่ถ้า test ในส่วนของความเร็วรอบไปถึงความเร็วสูงสุดแล้วระบบ incline ขึ้นชันสูงสุดแล้วลงสูงสุดแล้วไม่ติด Error Log อะไรแสดงว่าเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับทุกคน นะครับผมอ่าอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากเพื่อนๆหรือ ลูกค้าท่านใดที่ใช้ลู่วิ่งของ Spirit นะครับลู่วิ่งของ Spirit ใช้วิธีการ calibrate Service Mode แบบนี้นะครับผมอ่า เรื่องฟิตซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณลูกค้าครับ เรื่องลู่วิ่งไฟฟ้าไว้ใจผมครับช่างจีวร วันนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับลูกค้าท่านใดที่ใช้ของ ยี่ห้อนี้นะ Spirit Fitness นะครับผมอ่านะครับตรงนี้ต้องจริงๆจีวรเนี่ยต้องขออนุญาตสอบถามทางคุณพี่
ทองพันครับ
พี่ทองพันธ์พี่พันธ์นะพี่พันธ์ที่เป็นผู้ดูแลของฟิตเนสของคอนโดน้ำเพชรนะครับผม
พัน พันก็ได้
หลังจากที่เราเข้ามาทำงานในพี่เนี่ยครับ มีอะไรที่คิดว่า เฮ้ยทีมนี้ต้องปรับปรุง หรือมีอะไรที่พี่คิดว่า จะแนะนำมีไหมครับพี่
อ๋อจะปรับปรุงไม่มีแน่นอนครับผมต้องขอบคุณทีมช่างนะครับที่ได้มาแก้ตัวนี้ให้นะครับก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาที่ว่าลู่วิ่งเนี่ยมันสะดุดนะครับเวลามีคนมาเล่นเนี่ย ลูกค้าก็แจ้งว่าเครื่องมันสะดุดบ่อยนะครับ
อ่าครับ
ก็ต้องขอบคุณช่างมากที่มาช่วยแก้ไขให้นะครับผมให้ช่างไฟข้างนอกนะครับมาต่อตรงไว้ให้หลังจากที่ต่อตรงก็ถามว่าใช้ได้นะครับแต่ก็พอดีนะครับทีมช่างก็บอกผมว่า
อืม
ต้อง ต่อคืนมาเป็นแบบปกตินะครับเป็นแบบเก่านะครับจึงจะ calibrate ได้นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
อ่าครับ ครับผมคือผมไม่ได้บอกว่าช่างไฟที่เข้ามาแก้ไขปัญหาน่ะไม่ดีนะแต่ผมกำลังบอกว่าเขาแก้ไขปัญหาไม่ถูกวิธีเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการ calibrate ของเครื่องโดยตรงแต่เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่มันมีผลเสียครับผมครับต้องบอกว่ามันมีผลเสียถ้าในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับถ้า ลูกค้าบางคนวิ่งโดยที่แบบไม่คำนึงถึงความปลอดภัยบางทีเกิดอุบัติเหตุได้เดี๋ยวจะทำให้ลูกบ้านลูกค้าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็บาดเจ็บได้ซึ่งไม่ควร
ครับผม ครับ
นะเพราะฉะนั้นทีมเราก็ทำงานให้ กลับมาใช้งานได้ปกติดังเดิมนะครับผมครับ
ครับผม
มีอะไรคอมเมนต์อีกไหมพี่เรื่องของการทำงานของทีมผมวันนี้
โอ้
แนะนำได้ ท้วงติงได้
ดีมากเลยครับดีมากเลย
เดี๋ยวผมผมขออนุญาตถามพี่พันธ์หน่อยนะครับ
ครับผม
การทำงานของทีมช่างเราเป็นยังไงครับพี่
ดีครับผม ทีมช่าง ไวมากเลยครับแบบ professional เลยนะครับแบบสุดๆเป็นมืออาชีพเลย
มืออาชีพอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่ โอ้ขอบพระคุณมาก
มากครับ
นะครับ
ครับขอบคุณ
พี่พันธ์ครับ
เป็นมืออาชีพเลยนะครับแบบไวมากเลยนะฮะ
มากครับ แบบนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะเข้าเข้าพี่พันธ์ไง
ครับ
<laughs> นะครับ
เป็นมืออาชีพมากๆนะครับสำหรับช่างทีมนี้นะครับ
นะครับผม นะครับ
โดยเฉพาะน้องบอมนะครับสะอาดมากเลยนะครับเก็บดูนะครับเก็บความสะอาดให้ดีมากเลยนะครับ
ดูดูทำความสะอาดให้เออ โอ้นี่ช่างบอมนะครับ
ถูกใจครับผม
นะครับทิ้งท้ายนะฮะ
ทีมงานใช่ไหม
จริง
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ๆอ่า
ต้องครับ
พี่พันธ์นะ
อ่า
ครับครับ
ครับ มีอะไรติชม
ทิ้งท้ายครับผมครับสุดท้ายนี้ผมเองก็ต้องขอบคุณทางคอนโดน้ำเพชรแล้วก็พี่พันธ์ที่ดูแลฟิตเนสตรงนี้นะครับที่ไว้วางใจแล้วเลือกทีมเราเข้ามาดูแลนะครับผมครับเรื่องฟิตซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณลูกค้าครับเรื่องลู่วิ่งไฟฟ้าไว้ใจเราครับผมทีมงานช่างจีวร
ครับผม
อ่า โอเคขอบคุณคร
คัรับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณ
บ เอา speed สิบทุกคนพร้อมๆกันเลยครับอ่ะ สายพานเวียนนิดนึงตั้งไปเลย ตัวของ จี ที ห้า รุ่นนี้มันไม่มีตัวบล็อกสายพาน
อืม
รุ่นนี้มีบล็อกสายพานมันก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้ มันสายพานมันเป๋ไปเป๋มา
ครับผม
นะครับ แค่นี้เป็น สะดุดไหม สะดุดตั้งขึ้นบอมสะดุดไหมบอม ตั้งขึ้นนะครับสะดุด ได้อยู่ครับ ถ้าขึ้นอีกนิดนึง เดี๋ยว
ไอ้นั่นแก้ไขนั่นหน่อย ไอ้นั่นเกี้ย ยกมันขึ้นใช่ใช่ยกขึ้น
เอาไขควงมานิดนึง